อย่างที่ทุกคนเห็นกันครับเขาใช้โปรวาร์ป แอลนี่ต้องมาแล้วรถจะอยู่หรือเปล่า ไป เรียบร้อยมึงฟัง
เย เย อวมปูโค
วินตาม the way ตาม the way
วีนทามไว้ทามไว้ เอกาพูโลฟีนทามไฟ
เอกาปูโล วินตาม the way ตามเอ
มีมพาโพตูจากกึงปักตึงปักตังปง
มีนพาโพจุจับ ปะตึงปะตังกง
ผู้ติดตามใหม่ครับผม
<laughs> อุ้ยไอ้เหี้ยตู่ จ้าเอ๋เฮ้ยโปนะโปนะโปนะเอาโปโปโปเอาโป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 มันโป แปลกๆนะแปลกๆนะแปลกๆแล้วนะ ใช่คุณดูเห็นไหมคุณดูเห็นเหมือนกันไหม เอาจริง คือ คือเอาเอาไม่ได้ร้องครับไม่ได้ร้องครับปู แปลกแปลกจริงเอาคุณดูหาว่าผมร้องเอา เอา แล้วผมผมผมถือ เอ็ม พี ห้า รอมันใช่ไหมผมถือ เอ็ม พี ห้า รอมันเอา เอ็ม พี ห้า มานี่ เอ็ม พี ห้า นะนี่ เอ็ม พี ห้า ผมนั่งพันยาอยู่เมื่อกี้ พันยากล่องหนึ่งนะโดนระเบิดมันอะพันยากล่องหนึ่งแล้วมันยิงกันตายยิง เอ็ม จี เก้า ไปไออีกตัวหนึ่งตรงหน้าต่าง มันตายมันตายปุ๊บมันกระโดดเข้าหน้าต่างฮึบ แล้วมันก็วิ่งตุ๊ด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  แล้วมันก็กระโดดมาอีกหน้าต่างหนึ่งใช่ไหมตอนนั้นน่ะผมปิด ice wall ไปแล้วมันเอาหน้าทะลุ ice wall ice wall ออกมาใส่ผมอะ แหม กูโปนะ เอ้ามันเย้ยผมด้วย แปลกๆผมว่ามีอะไรแปลกๆไปแล้ว โปล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม มันจะหลุด ice wall ไม่มันโปมันโปคนดู มันโปครับมันไม่ใช่บั๊กครับมันโปครับผม เห็นเห็นกันอยู่ มันล้อเลียนผมด้วยมันเย้ยผมนะจริง มันเย้ยผมตอนทะลุ ice wall ออกมา มันเอาหน้าออกมาแบบแหมกูโปนะแล้วมันก็ทะลุมาสองชั้นเลยสองชั้นเลยนะไม่ใช่ชั้นเดียวนะเว้ย แปลกๆ ได้กลิ่นคนเล่นโป ใครใหญ่กูรู้นะ กูรู้นะ ให้กูเจอ <laughs>